สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะภาพตลาดพรุ่งต่อเนื่องพรุ่งนี้เช้าค่ะคุณกรภัทร
ครับก็ยังเป็นคล้ายๆวันนี้นะครับ sideway ในกรอบนะครับ
อืม
แล้วก็เทรนหลักก็ยังเป็นเทรน sideway up แคบๆนะครับแนวต้านหนึ่งห้าศูนย์แปด
ค่ะ อืม
หนึ่งห้าหนึ่งห้านะครับ
ค่ะ
แนวรับก็หนึ่งสี่เก้าสี่
อืม
หนึ่งสี่เก้าศูนย์นะครับ ก็คงรอในเรื่องตัวการประชุมของเฟดค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับทิศทางตัวเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็แนวโน้มดอกเบี้ยนะครับแล้วก็
อืม
สิ่งที่ตลาดจับตาดูยังเป็นเรื่องตัว ทิศทางการเลือกตั้งสหรัฐนะครับโดยรวมนะครับแต่ว่าตรงนี้เองต้องบอกว่าเราไม่ได้ให้น้ำหนักเยอะนะครับเราคิดว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลต่อทิศทางการลงทุนในวันนี้สำคัญนะครับตลาดจะมีภาพของการย่อบ้างถ้าเกิดผลการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามความคาดหมายนะครับเพียงแต่ว่าการย่อลงมาเนี่ยเป็นโอกาสในการเข้าซื้อเพื่อการลงทุนมากกว่านะครับโดยคงมองว่า
ค่ะ อืม อืม
ทิศทางตลาดหุ้นไทยนะครับน่าจะ อิงกับเรื่องตัวแนวโน้มผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนแล้วก็ภาพของเศรษฐกิจไทยประเทศที่กำลังมีภาพของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นหุ้นก็คงเป็นลักษณะของการเลือกเป็นรายตัวนะครับ
อืม
ตัวที่เราคุยไปเมื่อวานนะครับ ซี เค นะครับก็ยังคงมีการพักในแนวโน้มขาขึ้นนะครับจริงๆก็ เห็นภาพหนึ่งนะครับว่า ซี เค ลงมาที่แนวรับพอดี
อืม
สามสิบจุดสองห้า นะครับแล้วก็ดีดขึ้นมาวันพรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่เป็นเทรนด์การ
ค่ะ
sideway ถึง sideway up ขึ้นไปที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า กับ สามสิบสอง บาทได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในส่วนตัว ไอ วี แอล ก็ sideway up ขึ้นมานะครับ สามสิบสองจุดห้า แล้วนะครับก็แนวต้านถัดไปเนี่ยก็คงดูที่บริเวณสามสิบสาม บาทกับ สามสิบสี่ บาทก่อนนะครับ ก็ยังเป็นหุ้นที่สามารถ
อืม
ซื้อเก็งกำไรต่อยอดได้อยู่นะครับหลังจากมีสัญญาณ buy เข้ามาในเชิงเทคนิคสำหรับตัว ไอ วี แอล นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัว Mid Small Cap อื่นๆเหมือนเดิมนะครับที่เราแนะนำไป เค ที ซี วันนี้เป็นการ พักฐานนะครับแต่โดยรวมยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับก็ ดูแนวต้านเจ็ดสิบหกสตางค์นะครับกับแปดสิบสตางค์นะครับสำหรับตัว
ค่ะ
พี เอส ที ซี นะครับ
ค่ะ
ตัว Better World Green ก็เริ่มขยับขึ้นมานะครับแคบๆนะครับก็จะมีแนวต้านที่ สองจุดสองแปด นะครับแล้วก็สองจุดสี่
อืม
ก่อนนะครับ
อืม
ในส่วนของตัวนำยงนะครับตัวนำยงเองก็
นามยงค่ะ
พักที่แนวรับนะครับ สิบสามจุดแปด พอดีนะครับแล้วก็ยังอยู่ในเทรนด์ของการพักเพื่อจะขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
คือตัวนี้ค่อนข้างดีเรื่องหนึ่งก็คือเรามองว่า ทิศทางตัวเลขส่งออกยานยนต์ในเดือนตุลาเนี่ยน่าจะเห็นภาพของการ ขยายตัวต่อเนื่องนะครับ
อืม
ซึ่งตัวเลขนี้น่าจะมีการรายงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนประมาณสักสัปดาห์ที่สามนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ตัวหุ้นเองเนี่ย มีภาพความเชื่อมั่นต่อการพ้นนะครับจุดต่ำสุดของผลประกอบการต่อเนื่องนะครับ
อืม
ส่วนตัวอื่นๆก็จะมีตัว บี เจ ซี ใช่ไหมครับ บี เจ ซี ก็
บี
เริ่มพักลงมานะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า
ค่ะ
นะครับคือถ้าท่านี้ถ้าพักลงมาลึกกว่านี้เนี่ยอาจจะลงมาที่บริเวณ ห้าสิบจุดเจ็ดห้า ได้แต่ย่อลงมาเนี่ยให้ใช้เป็นจังหวะในการ
อืม
ซื้อนะครับเพื่อการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ตัวซีรีส์ Z ล่ะคะ เอส ห้าศูนย์
ครับ
แซด หนึ่งหก
ตัว ซี พี แซด นะครับ ก็วันนี้ลงมานะครับที่บริเวณ เก้าสามสี่จุดเจ็ด นะครับจริงๆมันหลุดจุดที่เราคิดว่าไม่ควรจะย่อลงมานิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันลงมาแป๊บเดียว
อืม
ก็โดยรวมยังคิดเหมือนเดิมนะครับว่า trading long ได้เปรียบนะครับแนวรับ เก้าสามสี่ นะครับ ด้านบนก็ดูที่บริเวณ เก้าสี่สี่ กับ เก้าห้าศูนย์ ก่อนนะครับผม
ค่ะ ทองคำค่ะ
ทองคำเป็นขึ้นนะครับ ก็คนที่ลองมากับเราทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะได้ตามเป้าละกำลังจะชน หนึ่งพันสามร้อย ละนะครับ
อืม
ก็จะมีกรอบแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งสามศูนย์ห้า นะครับเป็นต้านสั้นๆนะครับผม
ค่ะ